อยู่ที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ มาอยู่มุมนี้นะครับเห็นช่างของรฟท.นะครับ กำลังผลิต เก้าอี้รูปไข่นะครับโดยใช้ ไม้เก่านะครับ ก็เห็นมีดราม่าเรื่องนี้อยู่นะครับ แต่ความตั้งใจของ ช่างรฟท.นะครับก็ เป็นการเอาของที่มีอยู่นะครับมาทำให้มีคุณค่าขึ้น ซึ่งเก้าอี้รูปไข่นี้นะก็เป็นเอกลักษณ์ อีก เรื่องหนึ่งนะครับของรฟท.นะครับ โดย เก้าอี้ไม้ รุ่นนี้นะครับก็ได้ถูก นำไปใช้งานในสถานีต่างๆนะครับ หลายสถานีเลย โดยใน ก่อนหน้านะครับที่ใช้สถานีหัวลำโพงเป็นสถานีหลักก็จะเห็นเก้าอี้ รูปไม้รูปไข่นี้นะครับ อยู่เยอะทีเดียว รวมถึงปัจจุบันนี้นะครับตามห้างร้านสถานีต่างๆก็ได้นำเก้าอี้นี้นะครับซื้อของเก่ารฟท.ไปใช้หรือ ทำ มาคล้ายๆกันก็มีนะครับ แต่ผมว่าของรฟท.นะครับ ดูใช้ไม้เนื้อแข็งก็ดูคงทนสวยงามกว่า เดี๋ยวจะพาไปดู เก้าอี้รูปไข่นะครับ ในส่วนของที่ใช้งานที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ซึ่งในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ อันนี้มีความเห็นส่วนตัวของผมเอง ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับที่เอา ไม้เก่าแบบนี้มาใช้งาน ถึงแม้ตัวสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับจะเป็นสถานีใหม่ที่ ดูแนวโมเดิร์นนะครับ แต่ในโซนที่ใช้เก้าอี้รูปไข่นะครับเป็นโซนพื้นที่เล็กๆส่วนหนึ่งเท่านั้น ตั้งอยู่หน้าห้องขายตั๋วนะครับ ก็ถือว่าไว้เป็นที่ระลึกถึง สิ่งเก่าๆสักนิดนึงแล้วกันนะครับ แต่ความเห็นเพิ่มเติมก็คือผมคิดว่าน่าจะมีการ ตกแต่งพื้นที่บริเวณนั้นเพิ่มเติมนะครับให้ดู เหมือนเป็นพื้นที่โซนวินเทจนะครับโซนหนึ่ง ไม่ได้ใช้พื้นที่มากมายอะไรนะครับ เพราะว่าในส่วนที่นั่งอื่นๆนะครับก็จะเป็นเก้าอี้แนวโมเดิร์นเข้ากับสถานี ก็มาทำซุ่มทำกันอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ จะได้ไม่ต้องขนย้ายกันไปไกล นี่ก็ พามาดูข้างในนะครับ โซนนี้มีการติดตั้งเก้าอี้รูปไข่ ก็จะอยู่หน้าห้องจำหน่ายตั๋ว เป็นโซนที่เล็กๆนะครับ มีอยู่ประมาณ 20-30 ตัวได้ครับ ความเห็นส่วนตัวอีกเช่นเคยนะครับ ถ้านั่งนานๆผมคิดว่ามันนั่งไม่สบายเท่าเก้าอี้โมเดิร์นนะครับ แต่ก็ได้ feel ความคลาสสิกดีครับ ก็ถือว่าเป็นมุม วินเทจนะครับเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในสถานีกลาง มีทั้งแบบสั้นแบบยาวนะ อันนี้แบบสั้น มีแบบยาวด้วยครับ
โปรดทราบ เพื่อความปลอดภัย โปรดอย่าทิ้ง
ว่าแล้วเดี๋ยวก็ไปลองนั่งดูหน่อย
Attention please. For your safety, please do not leave your personal belongings unattended or deposit to strangers. Coin lockers are available waiting area on the ground floor. In case of robbery, please contact our station staff immediately. Thank you. โปรดทราบ